เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับ 10 เรื่องน่ารู้ก่อนเล่น Co-op ใน Genshin Impact นะครับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นก็อาจจะทั้งรู้และไม่รู้นะครับว่าเอาจริงๆแล้วการเล่น Co-op มันต้องทำยังไง และเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างกับฟังก์ชันนี้ในเกม ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และติดตามไว้ด้วยนะครับหากใครกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมี 2 โปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้ ID Password ในการเติม ราคาก็จะถูกมากๆ โปรโมชั่นที่ 2 ใช้ UID ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามไปที่เพจ Overtopup หรือ แอดไลน์ overtopup ได้เลยครับเรื่องแรกนะครับเล่นกับเพื่อนยังไง เราสามารถเล่นโหมด Co-op ได้เมื่อ Rank AR หรือ Adventure Rank ถึง Level 16 นะครับแนะนำว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นให้โฟกัสในการเล่น quest เนื้อเรื่องไปก่อนเพราะในระหว่างที่เราเล่น quest เนื้อเรื่อง มันจะมีช่วงบังคับให้เราอัพ Rank AR ให้สูงขึ้นเพื่อทำ quest ในเลเวลต่อไปนั่นเองครับเรื่องที่2นะครับคอมกับมือถือเล่นด้วยกันได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะครับคนที่เล่นบนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android แล้วก็แพลตฟอร์ม PSN PSN คืออะไรนะครับ PSN ก็คือ PlayStation Network สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับแต่จะเล่นด้วยกันได้เฉพาะคนที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับไม่สามารถเล่นข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ใครที่จะสมัครเล่นยังไงก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ดีๆนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ภายหลังได้เรื่องที่3นะครับข้อจำกัดของการ co-op เราสามารถขอเข้าโลกเพื่อนได้นะครับเฉพาะโลกของเพื่อนที่ระดับโลกและ rank ผจญภัยต่ำกว่าหรือเท่ากับของเรา เราไม่สามารถขอเข้าโลกเพื่อนที่ระดับโลกหรือว่า rank ผจญภัยสูงกว่าได้นะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถขอให้เพื่อนนะครับที่ระดับโลกหรือว่า rank ผจญภัยสูงกว่ามาเล่นโลกของเราได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการน้ำชานะครับเราสามารถเข้าได้เฉพาะของเพื่อนเรานะครับที่เรา add เพื่อนกันแล้วเท่านั้นไม่สามารถเข้าการน้ำชาของคนที่ยังไม่ได้ add เพื่อนกันได้นะครับแล้วก็การเข้าการน้ำชาเนี่ยจะไม่สนในเรื่องของระดับโลกแล้วก็ rank ผจญภัยนะครับเข้าได้หมดเลยขอแค่ add เพื่อนกันแล้วนะครับก็สามารถเข้าได้เลย เรื่องที่4นะครับทำไมถึงเข้าโลกเพื่อนไม่ได้หากเข้าโลกของเพื่อนไม่ได้นะครับก็อาจจะเพราะว่าเพื่อนอาจจะติด quest บาง quest อยู่ให้นำให้เคลียร์ quest ให้เรียบร้อยก่อนจะขอให้เพื่อนเข้าโลกนะครับหรือว่าในกรณีที่เพื่อนอยู่ในการน้ำชาอันนี้เราก็ไม่สามารถขอเข้าโลกได้นะครับต้องให้เพื่อนกลับมาโลกปกติก่อนเรื่องถัดมาเรื่องที่5นะครับกฎของการ co-op นะครับมันก็ไม่ใช่ก็เป็นกฎตายตัวนะครับแต่ว่าเป็นข้อปฏิบัติ หรือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะมีการปฏิบัติร่วมกันนะครับนั่นคือการไม่เก็บแร่หรือว่าไม่เก็บไอเทมต่างๆในโลกเพื่อนนะครับโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตยังไงถ้าอยากได้อะไรในโลกเพื่อนก็ควรขอก่อนนะครับเรื่องที่6นะครับกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้นะครับจริงๆก็สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ฟาร์ม leyline ฟาร์มบอสทั่วไปหรือบอสรายสัปดาห์รวมถึงตกปลาแล้วก็ activity อื่นๆในเกมนะครับก็สามารถทำได้แต่ที่สำคัญที่อยากแนะนำเลยคือเป็นเรื่องของ quest รายวันนะครับใครที่เบื่อๆนะครับก็สามารถไปทำโลกเพื่อนได้เพราะว่าจะได้ Primogem เหมือนกันแต่ถ้าทำแล้วกลับมาทำโลกตัวเองจะไม่ได้ Primogem นะครับ เรื่องที่ 7 นะครับ กิจกรรมไม่ทำร่วมกันไม่ได้ ก็เช่นการเปิดหีบสมบัตินะครับ กดตรวจสอบต่างๆนะครับ หรือการเข้า dungeon ใครที่มาจอยโลกเรานะครับ ไม่สามารถทำได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของการคุยกับ NPC ด้วยนะครับ อย่างคุยกับแคทเธอรีนหรือว่า NPC ที่ขายของเนี่ย ก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แม้แต่คนที่เป็นเจ้าของโลกก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องยกเลิกโหมด Co-op แล้วกลับโหมดปกติเท่านั้นนะครับ เรื่องที่ 8 นะครับ Co-op Scaling เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับเลือดของศัตรูจะอยู่ที่ 100%พลังโจมตีก็จะ 100%แต่ถ้าเกิดเราเล่น 2 คนนะครับเลือดของศัตรูจะอยู่ที่ 150%พลังโจมตีก็จะเพิ่มเป็น 110%นะครับ ถ้าเราเล่น 3 คนนะครับเลือดของศัตรูก็จะเพิ่มเป็น 200%พลังโจมตีก็จะเพิ่มเป็น 125%และสุดท้ายนะครับเล่นพร้อมกัน 4 คนเลือดของศัตรูจะเพิ่มเป็น 250%นะครับและพลังโจมตีจะเพิ่มเป็น 140%ใครที่เล่นกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่าทำไมตีมอนไม่เข้า หรือโดนมอนโจมตีที2ทีก็ตายแล้ว นั่นก็มาจากผลของ Co-op Scaling นะครับ แต่ถึงแม้จะเพิ่มความยากในการเล่น แต่เราก็จะได้ในเรื่องของค่าความประทับใจเพิ่มขึ้นเองนะครับ ถ้าใครอยากเก็บค่าความประทับใจของตัวละครที่เราชอบ ก็แนะนำว่าเวลาลง dungeon นะครับ ก็ให้เล่นกับเพื่อนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ เก็บคนเดียวไม่คุ้มนะครับสำหรับค่าความประทับใจ เรื่องที่ 9 นะครับ ไม่สามารถหยุดเกมได้นะฮะ ถ้าเล่นคนเดียวเราสามารถกดเมนูขึ้นมาเพื่อหยุดเกมได้นะครับ แต่ถ้าเล่นหลายคนไม่สามารถทำได้ แนะนำว่าถ้าเราไปเล่นกับเพื่อนแล้วเราเกิดมีธุระจริงๆนะครับ ให้ AFK ในจุดที่ปลอดภัย และตรงพื้นนี่ต้องไม่มีหญ้านะครับ เพราะจำคำนี้ไว้นะครับว่าคนที่ไว้ใจสุดคือคนที่อันตรายที่สุดนะครับ
คนที่ไว้ใจสุดคือคนที่อันตรายที่
ไม่ได้ว่าพอเรากลับมาตัวละครอาจจะไปเกิดที่เสาหมดเลยก็ได้นะฮะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะฮะ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ระบบพี่เลี้ยงนะครับ จริงๆก็ไม่เชิงระบบนะครับ แต่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเราสามารถให้เพื่อนที่โลกสูงกว่า ช่วยในการฟาร์มไอเทมจากมอน หรือเก็บไอเทมพิเศษต่างๆในเกมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตามหาคูรัสต่างๆ เปิด map ใหม่ ตามหาหีบลับนำทาง quest หรือแม้แต่ให้เพื่อนมาช่วยในการฟาร์ม artifact ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่มีเพื่อนที่เล่นเกมนี้ไปแบบว่าไกลๆแล้วเนี่ย ก็สามารถขอให้เพื่อนนะครับกลับมาช่วยนำทาง quest หรือแม้แต่ให้เพื่อนมาช่วยฟาร์มก็ได้นะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ10เรื่องน่ารู้ก่อนเล่น Co-op ใน Genshin Impact นะครับ หากตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ